ว่าด้วยผู้ไม่โอ้อวด คำว่าภิกษุไม่พึงเป็นคนมักอวดอธิบายว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้อวดเป็นผู้โอ้อวด เธอย่อมอวดโอ้อวดว่า เราเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลบ้าง สมบูรณ์ด้วยวัตรบ้างสมบูรณ์ด้วยศีลพรตบ้าง สมบูรณ์ด้วยชาติบ้าง สมบูรณ์ด้วยโคตรบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นบุตรของผู้มีตระกูลบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้มีรูปงามบ้าง สมบูรณ์ด้วยทรัพย์บ้าง สมบูรณ์ด้วยการศึกษาบ้าง สมบูรณ์ด้วยหน้าที่การงานบ้าง สมบูรณ์ด้วยหลักแห่งศิลปะวิทยาบ้าง สมบูรณ์ด้วยวิทยาฐานะบ้าง สมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้คงแก่เรียนบ้าง สมบูรณ์ด้วยปฏิภาณบ้าง สมบูรณ์ด้วยสิ่งอื่นนอกจากที่กล่าวแล้วบ้าง ออกบวชจากตระกูลสูงบ้าง ออกบวชจากตระกูลมีทรัพย์บ้าง ออกบวชจากตระกูลมีโภคสมบัติมากบ้าง เป็นผู้ทรงจำพระสูตรบ้าง เป็นผู้ทรงจำพระวินัยบ้าง เป็นพระธรรมกถึกบ้าง เป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัตรบ้าง เป็นผู้ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติบ้าง ภิกษุนี้ไม่พึงอวด ไม่โอ้อวดอย่างนี้ คือพึงละบรรเทาทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งความโอ้อวด ได้แก่เป็นผู้งด งดเว้น เว้นขาด ออกสลัดออกหลุดพ้น ไม่เกี่ยวข้องแล้วกับความโอ้อวด มีใจเป็นอิสระ รวมความว่าภิกษุไม่พึงเป็นคนมักอวด